อ๋อครับผม
บรรยากาศ
กำลังจะลงไปดูครับ
ก็
เนี่ยจะลองลงไปดูครับพี่แป๊บหนึ่ง
ธรรมชาติเงียบสงบ
เนี่ยตามนี้ครับตามหลวงพระครูสังฆรักษ์วิชัยไปครับ เป็นพระครูสถานาของ
ที่
พระธีรพรเจ้าวาดวัดพระพุทธฉาย
ชาวบ้าน แอบหนีมาเที่ยว
นี่องค์นี้องค์นี้
ที่
มาจากสระบุรี
วัดโบราณที่สระบุรี
ครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มจรครับ นิสิตปีสาม
นี่เราจะไปชม เอ่อน่าจะเป็น
นิสิตปีสามด้วยกัน
เป็นหินยุคหินอันนี้นะที่ที่ที่เห็นอยู่นะครับ
ได้ยินเสียงไหมครับหลวงพี่
ถ้าเราไป search ภาพ
พระครูท่านอธิบายได้ยินไหมครับ
เอ่ออองลี นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ภาพของอองลีที่เขียนไว้เอ่อเขียนไว้ในยุคของรัชกาลที่สี่ที่เคยเสด็จประพาสมานะฮะนี่จะเป็นภาพนี้ที่เห็นอยู่ในรูปภาพ
อืมใช่ใช่นี่ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นอันนี้ครับ
อะไรฮะ
เป็นจปร
อ๋อตรงตรงตรงจปรน่าจะตรงไหนไม่เห็น
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง
ผมจะถึงจปรตรงนี้คือจปร ผมชี้ให้ดู
อ๋อ
อ๋อมามาดู มีผู้รู้ เจ้าพื้นของพื้นที่นะครับจะพาเราชมจปร อ่านี่ครับนี่ครับนี่
อ๋อนี่นี่ทุกท่าน
เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ
อ่าชี้ชี้ผมด้วย
นี่นะ
ชี้เลยครับจอจานรอปอปลา
นี่นี่หัวจอจาน ลากมานี่นะครับ
รอเรือจอจานนี้จอจานนะครับ
ลากมานี่เป็นหัวปอปลาลาก
ปอปลา
ลากมานี่
ครับ
นี่จปรนะครับล้น
นี่ก็จะ
รอเรือ
ข้าว
กลุ่มนี้ครับ
อ๋อ
รัชกาลที่ห้า
ข้างบนก็จะเป็นตา
ตา เอ่อประจำ เอ่อของพระองค์ตาประจำพระองค์
แล้วตรงนี้ก็จะ
ก็ตาแผ่นดินนะครับตาแผ่นดิน
ครับ
ปีเสด็จใช่ไหมรอสอ
ก็รสอรสอไม่เห็นแล้วหนึ่ง
รอสอเท่าไหร่ สี่
อาจจะเลอะ
หนึ่งหนึ่งห้า
เลือน
อ๋อใช่
เลอะเลือน
ก็ตรงกับวัดพุทธฉายอ่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าสองสี่สามเก้า
ใช่ตรงกัน
ไม่เคย
เข้ามา
นี่นะครับเป็นเคยพระองค์
ท่านมา
สี่ครั้งอ่ะ
รัชกาลที่ห้าเคย
เดือนธันวา
เสด็จ
ใช่ใช่
วันที่ยี่สิบแปด
นะครับมาที่
สองสองสี่สามเก้า
ก็ ก็วันวันเดียวไม่ใช่วันเดียวกัน
พระบาท
อาจจะคนละวันก็ได้เพราะกว่าจะเดินทางไปถึงพระพุทธฉายก็ใช้เวลานั่งช้างทรงช้างทรงม้ากันไป
ใช่
พระวงศานุวงศ์นะครับตรงนี้เป็นนะครับเห็นนะครับนี่ นี่ครับพี่เห็นไหมครับ เออนี่แล้วนี่เจอแล้วครับ
ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่า
ฝาเสียงหายเหรออ๋อ อภัยอภัย เปิดแล้วครับได้ยินไหมครับ
จะได้
อันนี้คือเอ่อ พระเอ่อเขาเรียกอะไรลายพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับจปรได้บันทึกไว้ตรงนี้แล้วก็มีตาเขาเรียกตาแผ่นดินนะครับในสมัยพระองค์ท่านนะครับที่เราเห็นในเหรียญนั่นแหละครับ นี่แหละครับคือ ลายพระหัตถ์ของ ในหลวงรัชกาลที่ห้าพระปิยมหาราชนะครับนี่ตรงนี้นะครับที่ท่านได้จารึก พระปรมาภิไธยของพระองค์ท่านไว้นะครับ
อันนี้คือเรามาเรียงไว้เฉย
อ๋อไม่ไม่เขาเรียงไว้น่าจะเรียง อันนี้คนพามาไปไหนเอกไปไหนอะ
ไปเดี๋ยวเราลงไปชม
หลบไปแล้ว
อ๋อไปแล้วเหรอ
ข้างล่าง
หลบไปแล้ว
นะครับยังยังไม่ยังไม่หมดอีกนะครับนี่
ดูแปลกๆดี
อ๋อเพราะว่าผมมาดูมาทำกับเพื่อนผม
ทางนี้ใช่ไหมครับไป
อ๋อ
สามปีแล้ว
ทางนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ผมไม่ไม่ทางนี้ครับทางนี้แรกผมก็
อ๋อ
เออ
ใช้ทางนี้ทางนี้ผมพอดีเขาเปิดทางให้เราหมดเลยทุกอย่าง
โอ้ดี
โอเคเรา
แรก
ดีดีดี
ไปทางนี้
มาเป็นป่าหมดผมมาทำ
โอ้ครับ
เราไปทาง
แล้วข้างบนโบสถ์ก็สี่ร้อยห้า
อันนี้
คือ
อันนี้บอกก่อน ผมมาจากวัดพระพุทธฉายนะ
ขึ้นมาเนี่ย
โอ้
นะครับท่านไม่ต้องกลัวว่า
โหมาเยี่ยมขอบคุณมากขอบคุณ
ดูเป็น
มัน
มากครับ
ศิษย์พระเดชพระคุณ
จะรก
ครับครับครับของของ
คือไม่ต้องกลัวว่า
อันนี้เป็นพระครูฐานาท่าน
โอ้
แล้วก็เรียนอยู่จปรก็อยู่
สาธุครับสาธุ
เพราะว่า
ใน
เขาได้จัดเจ้าหน้าที่หรือ
เลาะ ไอ
ของของของเราก็ไม่ธรรมดาครับที่นู่น
มีเจ้าหน้าที่
เหรียญ
ชาว
พระฉาย
ที่
บ้านเนี่ยเขามา
พระฉายก็ไอ้นั่นครับ
มาถากมาถางทางอยู่
มจร ปีสามแล้ว
นะครับให้
ครับครับ
ท่านอยู่คณะสังคมก็มา
ทุกท่านได้
โอ้
มา
ทำ
ครับขอบคุณมากมากครับ
วิทยานิพนธ์ก่อน
รับ
เพราะว่าผมถ้าไม่ทำก็ไม่มีใครได้มา
ชม นะครับ
มันเป็นป่าหมด
ไม่ใช่ดิ
บางหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยรู้ว่าที่นี่มี
ผม
อืม
ซากปรักหักพังหรือโบราณสถานที่ยังคงเหลืออยู่
ดีครับดีครับช่วยกันดูแล
นี่
ครับครับ
ผมก็ดูแลพระพุทธฉาย
เรา พาทุกท่านมานะครับ
อันนี้เป็นห้องน้ำที่ทำให้ที่จะใช้ล้อยางรถยนต์
อ๋อครับ โอ้ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำเป็นวงให้ เนาะเผื่อใครปวด
เสียงยังดี
นี่มีเจ้าหน้าที่ดูด้วยครับเนี่ยดูแลนะครับท่านนี้สองท่านนะครับ
อยู่ไหมครับท่านใดคอมเมนต์เข้ามาหน่อย
ดูแลเป็นคนในพื้นที่
ยังดีอยู่ไหมครับ
คนพื้นที่
เออ
ภาพยังชัดอยู่หรือเปล่า
โอ้
ท่านอาจารย์พดุงยังรับชมอยู่นะครับยังไม่
อันนี้กระไดผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อ
อืม
ไปไหนเอฟซี
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยา
ครับ
ขอบคุณหลวงพี่นะครับ
ที่ผ่านมาแล้วมันเดินมัน
อ๋อ
อาจารย์
ลำบาก
ครับครับ
ก็
ทางจะเดิน
อืมเหรอ
ผมก็ทำ
การด้วย
ช่วยกันทำดีครับดีมากเลยขอบคุณมากเลย
ครับของคน เขาก็มีคนที่มาเที่ยวเขาก็ทำบุญมาแล้วก็ผมก็ไปซื้อปูนนี่ยี่สิบ
สาธุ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 
ยังบอกนะครับ
เจ็ดลูกปูน
โอ้นี่ก่อนนี่ไผ่นี่เต็มเลยนะ
ว่า
โอ้โหเยอะๆคน
เยอะนะเนี่ย หนากว่านี้
เคยเห็น
หนาวหนาวกว่านี้ครับก็ตัดคือทำไงจะให้คนเดินเดินสะดวก
เมื่อก่อนหนากว่านี้
นะครับ
อืมคนนำทางครับ
อ่าชัดเจนทั้งภาพและเสียงครับอาจารย์
โอ้ขอบคุณจริงๆเลยที่
อืม
กรุณา <laughs> แนะนำเส้นทาง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพดุงวันทอง
ก็ต้องขอบคุณที่มาเยี่ยมผม
ครับครับผม
นะครับ ถึงแม้ตัวไม่ได้มาแต่ใจมาเลย
ขอบคุณ เดี๋ยว
นะครับเราไปชม
อันนี้ผมจะ
แท่งหินเนาะ
ผมก็เป็น YouTube ช่องหนึ่งนะฮะที่ที่มาไลฟ์
อ๋อครับขอบคุณมาก
เพราะว่าอยากอยากทราบพื้นที่
อองลีอุ้ยยุงเยอะ
ครับ
แล้วก็นำไป
ยุงเยอะมาก
เผยแผ่
ครับ
ให้สาธุชน ผู้ที่มีจิตศรัทธา